สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้เราจะเรียนหน่วยกลางวันกลางคืน เด็กๆทราบไหมคะ ดวงอาทิตย์มีลักษณะเป็นอย่างไร ลักษณะดวงอาทิตย์ ทรงกลม สีส้มแดง มีแสงสว่างมหาศาล มีพลังงานความร้อน แล้วดวงจันทร์ล่ะ มีลักษณะเป็นอย่างไร ลักษณะดวงจันทร์ ทรงกลม มีสีขาวเทา ส่องแสงสว่างเล็กน้อย ผิวขรุขระ มีหลุม เด็กๆเคยสังเกตไหมคะ ในบางครั้ง ดวงจันทร์ก็มีแค่ครึ่งดวง หรือเราเรียกกันว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ความสัมพันธ์ระหว่างโลก ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ช่วยให้เกิดฤดูกาลที่เหมาะสมกับคน พืช และสัตว์ แสงจากดวงอาทิตย์ช่วยฆ่าเชื้อโรคบนผิวหนังให้แก่สัตว์ป่า แสงจากดวงอาทิตย์ทำให้พืชเจริญเติบโต แสงจากดวงอาทิตย์ใช้เป็นพลังงานไฟฟ้า กิจวัตรประจำวันเวลากลางวันมีอะไรบ้างคะเด็กๆ กิจวัตรประจำวันเวลากลางวันได้แก่ ตื่นนอน อาบน้ำ รับประทานอาหาร อ่านหนังสือ ปลูกต้นไม้ ออกกำลังกาย แล้วกลางคืนล่ะ มีกิจวัตรประจำวันอะไรบ้างคะเด็กๆ กิจวัตรประจำวันเวลากลางคืนได้แก่ รับประทานอาหาร อาบน้ำ ทบทวนบทเรียน ดูทีวี นอน ความแตกต่างของกลางคืนและกลางวัน กลางวันจะมีดวงอาทิตย์เสมอ กลางวันมีแสงสว่างมาก มองเห็นสิ่งต่างๆได้ดี ทำให้โลกอุ่นขึ้น เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์และสัตว์ตื่นมาทำกิจวัตรประจำวัน ความแตกต่างของกลางคืนและกลางวัน กลางคืนจะมีดวงจันทร์เสมอ มีแสงสว่างเล็กน้อย ท้องฟ้ามืดมองไม่ชัดเจน อากาศเย็นลง เป็นช่วงเวลาพักผ่อนของมนุษย์ เด็กๆทราบไหมคะ สัตว์ที่หากินตอนกลางวันมีอะไรบ้าง สัตว์ที่หากินตอนกลางวัน สุนัข แมว แพะ แกะ ไก่ ม้า วัว จิราฟ ม้าลาย กระต่าย กวาง ช้าง เป็นต้น สัตว์ที่หากินตอนกลางคืนมีอะไรบ้างคะเด็กๆ สัตว์ที่หากินตอนกลางคืนได้แก่ หมาป่า กบ ค้างคาว หนู นกฮูก งู แล้วก็เจอกันใหม่นะคะเด็กๆ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูลาไปก่อน เจอกันใหม่สัปดาห์ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ